ไปลอย
อ๋อมาวินที่เขื่อน
ใช่ครับ แล้วก็ไปทำพิธีตั้งศาลที่เขื่อน หลังจากมาวินขึ้น
ครับ
ครับ ออกมาวินเสร็จแล้วก็มาที่นี่มาที่นี่
อ๋อ
มาที่นี่เพราะว่า มูลนิธิวินวินแกบอกว่าอาจารย์ช่วยมาทำพิธีหน่อย ซึ่งจุดเนี้ย เป็นจุดที่โดนด่ามากที่สุดก็คือวันที่มูลนิธิโทรศัพท์ไป อาจารย์เจ
คืออาจารย์เจไม่ได้จะมานั่นเองคือมีคนติดต่อไปหา
ติดต่อแปะเรื่องทั้งเรื่องคือ บอกเลยผมไม่ได้มาวันแรกที่เขาติดต่อไป ผมบอกว่า พี่เดินออกจากบ้าน
ครับ
หาสะพานเป็นตัวที จุดธูปที่นั่นเลย อยู่ที่นั่นแหละ วันนั้นวันนั้นน่ะเป็นวันที่3
อ่าฮะ
เห็นอยู่ตรงสะพานพอดี
อืม
เสร็จปุ๊บ วันที่ติดต่อไปเสร็จผมมาวันที่8หรือวันที่9ก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว ก็คือผ่านไป 4-5 วันแล้ว
ครับ
พอมาถึงปุ๊บ ทุกคนก็จะโยงว่าชายเสื้อเหลืองมันวิ่งไปทางนู้นผมบอก พี่ว่าผมไม่เชื่อ ผมออกจากบ้านเสร็จผมเดินตรงมานี่เลย
คือ ความคิดแรกคือไม่เชื่อเลย
มาที่นี่เลย ใช่ ไม่เชื่อไม่เชื่อตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแล้วครับผมก็เดินเข้าไปจริงๆที่ผมไม่มาเพราะผมก็ว่าน้องแม่น้องเขาไว้เยอะ ผมก็เดินเข้าไปเลย ผมก็เลยบอกว่า เราทำอะไรย่อมรู้แก่ใจตัวเองดี
คืออันเนี้ยคือต้องบอกเลยนะผมว่าแปลกใจมากเพราะว่า ภาพอะที่ผมเปิดมาปุ๊บอาจารย์เจเดินไปที่ แม่น้องเลยแล้วก็บอกปุ๊บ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 แล้วเราก็แบบเฮ้ย
ใช่ใช่ๆๆ ผมเห็นภาพตั้งแต่แรกอย่างคือ ผม ไม่ได้เห็น คือผมเห็นตอนแรกมูลนิธิวินโทรไปวันแรกที่มา ผมยังเห็นน้องตัวขาวอยู่เลย ยังไม่เขียวด้วยซ้ำยังไม่เขียวยังไม่เขียวเลย
อืม
จนได้3วันแล้ว ผมบอกว่า ผมไปทำพิธีศิวราตรีได้ เสร็จผมก็เพ่งดูอีกทีหนึ่งโอ้บอกว่าไม่อยู่แล้วนะเขียวไปแล้ว
อืม
แล้วผมก่อนที่น้องจะรับสารภาพว่าน้องตกอะ ผมบอกว่ากะโหลกข้างนี้มีปัญหา
อืม
อืมกะโหลกข้างนี้มีปัญหา
คือเป็นคนอยู่บ้านอย่างผมอะเปิดมาเจออาจารย์เจชี้บอกอย่างนี้อย่างนี้ผมว่าผมเองก็อึ้งนะเพราะว่า คำถามมันเกิดแน่นอนว่ารู้ได้ยังไงว่าอาจารย์เจแบบ ต้องกี่วันอะไรอย่างเงี้ยคือ
เพราะว่าประเด็นคือ แล้วผมให้ข่าว ผมบอกว่า 25 วันเคลียร์
ครับ
25 วันเคลียร์ของผมเนี่ย เคลียร์หมดแล้ว ก็คือเคลียร์เรื่องของคดีความเรื่องอะไรหมดแล้ว
ทุกวันนี้ก็คืบหน้าไป
คือจบแล้ว
ไปแล้วก็จบแล้วใช่ก็คือเขาสารภาพไปเรียบร้อย
25 ทุกคนรู้หมดแล้ว จบแล้ว 25 วันเคลียร์
อืม
อันเนี้ย มีอีกอย่างหนึ่งคือ ที่ไม่หยุด เพราะว่ามั่นใจว่า น้องยังมีท่อน
เหลือ
บางท่อนเหลืออยู่
เหลืออยู่
แต่สิ่งที่มันไม่ตรงกันตอนเนี้ยก็คือ น้องไม่ได้อยู่ในน้ำ 100% แต่ว่าผมไม่ขัดแย้ง กันกับทุกคนที่นี่แล้วก็ไม่ขัดแย้งกับ ไม่ขัดแย้งกับ ตำรวจกับคำให้การ
ความคิดเห็นของคนอื่น
ใช่เพราะทุกคนปุ๊บพอน้องบอกที่นี่ก็คือที่นี่แต่ใจผม น้องมีดินกลบอีกชั้นหนึ่ง แต่ว่าอยู่ริมตลิ่งนี่แหละมีดินกลบอีกชั้นหนึ่ง ผมทำพิธีที่3รอบผมไม่เคยรู้สึกอะไร
ไม่สัมผัสไม่
ไม่แล้วผมก็พูดเลยว่าเมื่อวานผมเส้นปุ๊บผมบอกแล้วที่นี่ไม่เจอ
อืม
ไม่เจอแต่วันนี้ผมก็แอบ ผมต่อให้ไม่เจอผมที่นี่ผมก็อยู่รอบนี้แหละผมก็แอบไป
ผมก็เห็นอาจารย์เจเดินไปคุ้ยดินอยู่ตรงนั้นน่ะผมก็
ทำครับทำทุกทางที่
ที่อาจารย์เจกล่าวมาคือน้องอยู่ในบริเวณนี้แน่นอน เนาะ
น้องอยู่คลองนี้แน่นอน
แน่นอน
คลองนี้แน่นอนแต่ส่วนหนึ่งรู้ไหมว่าตรงฝั่งเนี้ยยังไม่มีใครเคลียร์
ใช่ ยังไม่มีใคร อืม
อ่าใช่
ไปจนถึงปากคลองท่อ
ใช่
ใช่
และถ้าไปปากคลองท่อจะเห็นคูน้ำที่มีตัวที เลยศาลฤาษีเข้าไป
ก็เป็นตรงกับที่อาจารย์เจเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนต้น
ใช่ครับมีศาลฤาษีเข้าไปแต่ประเด็นน้องไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ครับ
เขาอาจจะ ทิ้งตรงนี้ก็จริง
ครับ
แต่ในระยะเวลา1วันที่ปิ่มอยู่ใต้น้ำ
ครับ ครับ
แล้วเขาไหล ไปไหลมาระหว่างน้ำ
เพราะว่าน้ำก็จะมีเข้าไปเวลาน้ำขึ้นถูกไหม
น้ำมีเข้าไม่มีออก ผมอยู่ทุกวันผมมองผมช่วงที่มาติดตามคือน้ำมีเข้าไม่มีออกแล้วดอกบัวที่ลอยที่นี่
อืม
บอกว่า
จุดนี้หรือเปล่าฮะที่ตอน
จุดนี้ดอกบัว
ครับ ผมเห็นละ
พวงมาลัยหยุด1พวง
อ่า
แสดงว่าน้องเคยมาติดอยู่ฝั่งนี้
ฮะ
เสร็จแล้วก็ลอดสวะทุกอย่างเลย โผล่มาฝั่งนี้
ครับ
แล้วก็ลอยขึ้นไปตรงหัวโค้ง
ครับ
ซึ่งถ้าเลยหัวโค้งไปก็คือศาลฤาษีแล้ว แต่ประเด็นคือฝั่งนี้เขามองว่ามันไปไกล
ฮะ
แต่คราวนี้ผมกำลังนั่งดูสิ่งหนึ่งที่ ไม่เห็นตัวเงินตัวทองรู้ไม่เห็นแมงวันหัวเขียวแต่ผมเห็นปลาชะโด
โอ้โห
ฝูงปลาชะโดจำนวนมาก
ชุดใหญ่เลยนะเนี่ย
ใหญ่ ฝูงชะโดแต่ข้อดีคือชะโด
ไม่กินกระดูก
ไม่กินกระโหลก
ไม่กินกระดูกว่าไง
ไม่กินกระดูก
จะต้องเหลือ
ต้องเหลือ
มันจะต้องเหลือ
จะต้องเหลือ
สิ่งนี้คือความหวัง
อืม
สิ่งนี้คือความหวังถ้าที่นี่จริงนะ
ฮะ
ถ้าที่นี่จริงแต่ว่าผมมาสัมผัสจริงๆก็คือสัมผัสริมฝั่งนี้
คงจะไม่ต้องถึง การ
อืม
คงจะไม่ต้องถึงขั้น สูบน้ำออกกันเนาะ
ถามผมนะ
ใช่
ถ้ามันจะต้องทำถึงขนาดนั้น
ก็ต้องทำ
ก็ต้องทำ แล้วยังไงถ้าไม่ทำไม่เคลียร์ สังคมก็ตีอยู่ว่าแม่รับสารภาพไปวันๆแม่โกหกไปวันๆไม่เจอ
ไม่เจออยู่ดี เนี่ยมันค้างสังคมแล้วอันเนี้ย
แล้วถามว่า กฎหมายบอกว่ายังไงครับ
<laughs> ไม่เจอ
น้ องโดนข้อหาอะไร
ก็ประมาณ
ประมาททำให้แก่ถึงแก่ความตายความตายเกิดขึ้นแล้วหรือยัง
ถึงกับ ใช่ เขาว่าเกิดขึ้นแล้วแต่เราไม่
ทุกอย่างยังอยู่
ความตายพิสูจน์ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เพราะเราไม่พบศพ
ใช่อันนี้พูดไม่ได้กล่าวหา
ไม่
น้องแต่ประเด็นก็คือความตายยังไม่เกิด เพราะว่าหลักฐานความตายอยู่ไหน
อืม
ศาลยกฟ้องได้
อืม
ประเด็นนี้
อืม
ไปไปมาอาจารย์ก็
ไปไปมาก็เลย
ไม่ก็ไม่ได้แบบอยากจะให้ไปเข้าใครหรอกก็แค่มาหาความจริงเฉย
ใช่ แต่ประเด็นหน้าที่เราไม่ได้เข้ากฎหมาย หน้าที่เราเข้ามาแล้วก็ขอแม่เด็กว่า
ๆครับ
เราขอทำพิธีศพให้น้องเอง
ครับ
เพราะถือว่าบุญบาปเราได้เจอกัน
ครับ
มันเป็นอะไรที่สัมพันธ์กันและน้องกังวลเรื่องไม่มีเงินทำนู่นทำนี่น้องไม่ต้องกังวล
ครับ
ติดต่อมา
ครับ
เดี๋ยวผมระดมคนมีบุญ จัดศพให้3 วัน 3 คืน
อืม
แล้ว
ช่วยเหลือกันได้
เผาให้เลยช่วยเหลือได้น้องไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ก็คุยกับ ตัวของแม่น้องไว้แล้วแม่น้องก็โอเควันนี้ตอบรับดีเอาเสื้อผ้าไปลอยให้
เฮ้ยเรา อาจารย์แล้ว ทางผู้ใหญ่เขามีแผนอะไรจะทำ ค้นหาอะไรแบบไหนไหมในวันพรุ่งนี้ในวันรุ่งขึ้น
เราเหมือนดาวเลยครับทุกวันเนี้ยทุกคนเหมือนดาวเลย
ได้ปรึกษาทางผู้ใหญ่บ้าน
คุยแล้วครับคุยกับทาง
คุยแล้วผู้ใหญ่ว่าไงครับ
ผู้ใหญ่บ้านทางพี่ต้อยกันแล้วคือตอนนี้กำลังวางแผนอยู่ว่าจะเคลียร์ป่าตรงนู้นนะ
อ๋อ พรุ่งนี้จะเคลียร์ป่าเนาะโอเค
แต่ว่ามันยากมันมีต้นไม้ใหญ่กำลังปรึกษากันว่าจะทำยังไงได้บ้างอ่ะ
อืม
เคลียร์ป่าเพื่อหารังตัวเงินตัวทอง เผื่อมันคาบ
เพื่อคาบ
แต่ว่าผม กลับไปก็ไม่ได้นอนนะทุกคนผมบอกอย่างนี้เลยกลับไปไม่ได้นอนเพราะว่าถ้ามันยังคาใจเราอ่ะมันเหมือนบุญเราไม่เต็ม ใส่บาตรพระยังไม่ได้ฉัน
คาใจ
กายคาใจกันนะผมก็หาข้อมูลถ้างูกิน
อืม
งูเหลือม
ครับ
งูเหลือมไม่กินของตาย
ใช่ใช่
งูเหลือมไม่กินของตาย เด็กมีปัญหาตั้งแต่ตี 2กว่าจะตี 3ตี 3แม่กลับมานอนตี 3แม่กลับมานอน
รุ่งเช้านิ่ง
นิ่งไปแล้ว
ตีเช้ามืดนิ่งไปแล้ว
ตี 4กว่านะที่ออกมาไม่ใช่ตี 5คราวนี้มันกลายเป็นว่าปึ้ง
มันก็ไม่น่าจะ
เด็กเลือดเย็นไปแล้วงูจับรัศม
ความร้อีน
ความร้อนไม่ได้แล้วถ้าสมมตินะ
อืม
รัศมีความร้อนไม่ได้แล้วนี่คือประเด็นที่ 1 2ถ้า น้องบึ้ม อยู่ใต้น้ำ ผักตบคุมทั้งหมด กดอยู่ใต้น้ำ ถ้าตรงเงินตัวทองมันได้กลิ่น มันต้องลุมมันไม่ได้มาตัวเดียวมันต้องมา
อืม อืม
3-4 ตัว
อืม
ลุมแมงวันมีนกมี
อืมนี่เพิ่งรู้อีกนะเนี่ยวิธีของเขา
เวลาผมดูธรรมชาติผมจะดูแบบนี้
แมลงวันหัวเขียวต้องมีแน่นอนครับอ่า
ต้องมีแน่นอน
นิเวศมันมา
แต่ ประเด็นคือ พอมันไม่มีสิ่งที่น่าสังเกตคือ พอมันไม่มี พวกนี้ ผิดแล้ว มัน
ผิดสังเกต
ผิดสังเกตแล้ว
ผิดสังเกตแล้วเพราะว่า3 วัน
3 วัน
ต้องลอย
ครับ
ครับ
ต้องลอย3 ถึง 7 วันต้องลอย
แต่ว่าถึงลอยขึ้นมามันติดในผักตบ
แต่ว่าต้องมีแมงวันแน่นอน
มันต้องมีแมงวันมีอะไรขึ้นมา
แล้วก็มีร่องรอยของการ
ใช่
แหวกป่าแหวก
แล้วก็ปลา
ผักตบชวาเข้ามา
ถ้าดูปลา มันจะไปลุม
ลงข้างล่างเลย
ลุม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 มันจะชุมอยู่ตรงเนี้ย
น่าจะชุมเลยล่ะรู้
อ่า
เออ
อ๋อปลาช่อนปลาอะไรต่างๆมันจะชุมเลย
แล้วเราไม่ เรามองไม่เห็น แต่เรา
ตอดอยู่ตลอดเวลายิ่งเปื่อยยิ่งตอด
ดู
แต่พอเสร็จปุ๊บตอดเสร็จ กัดพุง เคลียร์แล้ว
จมละ
กัดพุงแล้วจมแล้ว
จมละ
จมแล้วไม่เคลื่อนไหวต่อแล้วตอดไปเรื่อยๆเหลือแต่กระดูกแล้ว
เออ
ตัวเงินตัวทองไม่คาบแล้ว
ครับ
พอลงใต้น้ำลึกไปประมาณสักเมตรหนึ่งมันไม่ดำหาแล้ว
ใช่
พอไม่ครับมันก็เลยทฤษฎีงูตัด ทฤษฎีตัวเงินตัวทอง
ตัด
ตัด
เหลือปลา
คราวนี้เหลือปลาอย่างเดียวแต่ปลามันก็จะได้กระดูก
ยังไงก็ต้องเหลือกระดูกอะไรไว้
ใช่เราก็จะได้ ร่องรอยกระดูก
ใช่
ให้เราเจอ
อ่ะ ไม่เหลืออะไรเลยตัวเงินตัวทองจริงๆฉีกเสื้อ มันไม่ได้กิน มันฉีกเสื้อทิ้ง
อืม อืม
อืม
มันแหวกเสื้อทิ้งมันโยนเสื้อทิ้งเสื้อมันต้องเจอ
เออ
เสื้อมันให้ปีหนึ่งย่อยสลาย
อืม เท่าที่เห็นนี่ก็จะมีพวกเสื้อพวกอะไรเป็นกระสอบเป็นอะไรเนี่ยก็ยังอยู่สภาพที่แบบที่
ใช่ใช่
จากจุดอื่นนะ
ทีนี้ตัดประเด็นเรื่องในกระสอบในอะไรไปได้เลยเพราะว่าแม่บอกว่าอุ้มเด็กมาแบบ
ผม
แต่หน้าที่เรามันไม่ใช่เรื่องนี้เราหน้าที่เราคือ
ไม่มีอะไร หา
ขอให้น้อง ปัญหาคือส่วน เรื่องอื่นมันเป็นหน้าที่ของคนอื่นเขาแล้วหน้าที่ของเราได้น้องทำบุญเราจบ
ได้กระดูกก็ยังดี
สติ๊กเกอร์ไม่เกิน 3 ดวงนะครับ
แล้วพรุ่งนี้เนี่ยตรงนี้ยังอยู่ไหมฮะ
เห็นว่าพี่ต้อยยังอยู่
แต่ ซุปเปอร์สติ๊กเกอร์ส่งได้ไม่อั้นนะครับ
ทีมมูลนิธิวินวินยังอยู่เพราะว่าข้อสงสัยเรายังมีสองเราไม่ได้จับผิดน้องแต่ว่าการตายยังไม่เกิด
อ๋อ เราหาความจริง ใช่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 
การตายยังไม่เกิดคืออะไรการตายยังไม่เกิดน้องย
สวัสดีครับพี่จันทรีครับ
ังมีอะไรก็ได้
มาฟังอาจารย์เจวิเคราะห์ครับ
ใช่ใช่เป็นอย่างอื่นได้ระวังรถข้างหลัง
ครับ
แต่อาจารย์ยังไม่มาใช่ไหมครับ
เป็นการสัมภาษณ์
1 2 3ไม่มาครับ1 2 3ไม่มาว่าติดคดี
ความรู้สึกของ
ติดทำคดี
อาจารย์เจนะ
ติดทำคดีให้กับ
ว่า สถานการณ์แบบนี้น้องจะอยู่
ที่รับงานไว้
เหรอ
ยังไงอะไรยังไงนะ
ทำงานด้านกฎหมายครับทำงานด้านกฎหมายเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นวิทยากรเรื่องของกรมที่
ตรงไหนจะมากินมาอะไรยังไง หมายของวันนี้นะครับ
หรือมีอะไรอย่างนี้ก็ติด
หมู่บ้านจัดสรร
ยกเลิกภารกิจ
สอบถามอาจารย์
ได
กันหมดแล้ว
เจได้
้ครับผม
ครับก็ขอบคุณอาจารย์เจนะครับขอบคุณอาจารย์เจมากที่ให้ความ
ติดตามทางเพจใช่ไหมครับ
ติดตามทางเพจได้เลยครับ
รู้เกี่ยวกับการ
แต่ว่าผมมันจะเน้นสอนธรรมะเรื่อง
ค้นหาครั้งนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีสวัสดีครับ
มีไม่ได้สอนธรรมะลูกเพจมาประมาณ 4-5 วันแล้วแต่ลูกเพจก็ตาม อาจารย์เจไม่สอนธรรมะเลยไม่สอนธรรมะเลย
อืม
ใจสอนไม่ได้ใจเรายังจดจ่ออยู่กับสิ่งอื่นสิ่งใด เราสอนธรรมะไม่ได้
เท่ากับว่าอาจารย์ก็ยังคาใจกับเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ยังคงยังไม่ได้สอนในเร็วๆนี้ยังยัง
ยังครับขอดูอีกสักพักหนึ่ง
ครับผม
ครับ โอเค
โอเคครับผมจะเข้าไป
ครับผมขอบคุณ
ครับผม
ทักทาย
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ดูครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์เจครับ นี่ก็ เป็นการวิเคราะห์นะครับ
อาจารย์ลึกจริงๆเลย
กับการ
วิเคราะห์ลึกมาก
นะทำงานนะตามหาน้องในตรงนี้นะครับทุกคน นะเป็นการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นนะแล้วก็นะช่วยกันตามหานะ อีกหนึ่งเสียงก่อนเดินทางกลับนะฮะอาจารย์เจก็เนี่ยครับลงพื้นที่แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับ อีก2วันนะครับ ก็ไม่มานะครับนะจะมา ก็จะตามข่าวหลังจากเสร็จธุระเนาะ อีก2วันเนี่ยอาจารย์จะไม่มานะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับบรรยากาศล่าสุดวันนี้นะครับจะมาฟังอาจารย์เจวิเคราะห์ก่อนเดินทางกลับนะครับ